แชทไลน์พลังประชารัฐ เถียงวุ่น หลังถูกผู้ใหญ่สายตรง บีบให้อุตตมะลาออกจากหัวหน้าพรรค ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ท่ามกลางกระแสความวุ่นวายในพรรคพลังประชารัฐ ทั้งเคลื่อนไหวเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค รวมทั้งแชทไลน์ของสสที่ระบายความอึดอัดที่มีต่อผู้บริหารพรรค ล่าสุดกลุ่มไลน์สสของพรรคพลังประชารัฐ มีการพูดถึงกระแสข่าวกดดัน ให้ปรับนายอุตตมะสาวยานนท์หัวหน้าพรรคออกจากตำแหน่ง แล้วให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และประธานยุทธศาสตร์พรรคขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทน และให้ทิ้งตำแหน่งอื่นๆ รวมถึงกระแสข่าวปรับครม.ที่จะเกิดขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์ที่สสพรรคที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบภัยจากไวรัสโควิด -19 โดยในไลน์กลุ่มดังกล่าว นอกจากมีสสนำภาพที่แต่ละคนลงไปช่วยประชาชนในพื้นที่แล้ว ยังมีการนำลิงก์ข่าวเกี่ยวกับความวุ่นวายในพรรค อาทินางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี ได้นำข่าวมาลงพร้อมกับเขียนข้อความว่าข่าวจริงค่ะ ดร.อุตตมะยอมรับว่าจริงค่ะ ปรากฏว่ามีสสบางคน อาทิร้อยเอกจงชัยวงศ์ทรายทอง สสชลบุรี นางสาวภาดา วรกานนท์ สสกรุงเทพมหานคร เข้ามาแสดงความเห็นว่าขณะนี้ประชาชนเดือดร้อน อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่การช่วยเหลือก่อน ส่วนข่าวที่ออกมาถือว่าไม่เป็นผลดีต่อพรรค